ปลายบ่เนี่ย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุขุสุขคนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศหลายๆประเทศทั่วโลก มาเบิ่งป้าไพปลดปลามองเนาะจ้ามื้อนี้ป้าพี่น้องมาเบิ่งดกขนาด เบิ่งดูหลังเดียวนี่ พี่น้องเบิ่งซอยกันเนี่ย เพราะเขาให้นอนทายผู้เจ้าของเพิ่นนั่งทายเนาะว่าทายทั้งนอน ทายทั้งตั้ง ดู ได้แล้วก็มีพี่น้อง ตัวพอดีเลย บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีงาม เอาให้ครึ่งมึงดู ป้าดพี่น้องเบิ่งซอยกันนี่ <laughs> ดกไงดกขาดติดหลายขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเอา ดู ครึ่งเลย ป้าด ปลามองพี่น้องทำมาหากิน บ้านเฮาใส่มอง ใส่มองก็ได้พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยหมานอยู่มื้อนี้ หลังเดียวติ เด้อ ใส่หลังเดียวกับหมานพี่น้องเอ้ยหมานคักหมานแน่ <laughs> เป็นปุ่มเป็นพวง ดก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  จ้าพอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องมึงดูมึงดูมึงดู นี่คือปลดแล้วจ้าหลังเดียวดินี่ ปลดแล้วได้ขนาดนี้ นี่ อันนี้ยังบ่ปลดพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งดิ้นเพิ่งสิเบิ่งตัวยังไงตัวนี้ เด้อโอ้พี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูหลังเดียวก็ได้หลายค่ะ หลังเดียวก็ได้หลายพี่น้อง มันคักมื้อนี้มันคัก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย